นึกออกไหมคะเพราะว่ามึงก็คือแค่แค่กะหรี่อย่างเงี้ยคือมันคำเนี้ยมัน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 เหยียดเรามาตั้งแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืมฮึ มันสู้เยอะนะหลายๆด้าน
แม่มันมันสู้เยอะมากเลยนะเอาใครจะรู้ว่าหนูโดนผู้ชายตีอย่างเงี้ยโดนผู้ชายต่อยอย่างเงี้ยโดนผู้ชายหลอกให้ไปหาอย่างเงี้ยแม่ค่ารถหมื่นบาทอย่างเงี้ยตอนหนูอยู่ญี่ปุ่นนะ
สวัสดีครับ จุดเปลี่ยนในวันนั้น ทำให้มีเราในวันนี้ กว่าจะมาเป็น U วันนี้รายการกว่าจะมาเป็น U เราเราจะพูดถึงอาชีพอาชีพหนึ่ง อ่าเรียกว่า sex worker เข้าใจไหม ความหมายมันคืออะไร แล้วเป็นยังไง เราลองมาศึกษากับคำว่า sex worker ดีกว่ากับแขกรับเชิญของเรา ยินดีต้อนรับน้องอลิสนะครับอลิสสวัสดีนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช้สวัสดีค่ะดีกว่า เป็นตัวตนมากกว่า <laughs> โอเค น้องอลิสครับแนะนำตัวเองหน่อยละกันเนาะว่าอย่างไง
สวัสดีค่ะชื่ออลิสนะคะวิษณุทัพสมบูรณ์ค่ะอาชีพ sex worker ค่ะ ปัจอ่าปัจจุบันเป็นผู้เข้าประกวดเอ่อ แอล จี บี ที ศูนย์เก้าค่ะผู้เข้าประกวดเอ่อกอง แอล จี บี ที Thailand ค่ะสองพันยี่สิบสองค่ะ
อืมโอเคก็สมกับสายสะพายเนาะว่ากับเวทีนี้อะไรเงี้ยแล้วอยากรู้จริงๆว่า รู้ไหมว่ารายการนี้คือรายการเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ ยัง
<laughs> เท่าที่น้องอยากเท่าที่น้องรู้มาก่อนว่าว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม หนูเข้าไปดูแต่ว่าหนูไม่ได้ดูแบบหมดหนูก็เลยอ๋อหนูก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่าอืมอืม
ยังไม่แน่ใจ
ก็เลยแบบรู้แต่รู้ว่าเป็นรายการของ
รู้ไปเลย
แอล จี บี ที ใช่ไหมก็คือไปกลุ่มของเราอยู่แล้วเนาะอะไรเงี้ยอ่าฮะ แต่ประเด็นของน้องอลิสที่เราจะมาคุยกันในวันเนี้ย Sex worker คืออะไร
คือถ้าภาษาบ้านเราก็คือโสเภณีนะคะหรือว่ากะหรี่ที่มีมานานแล้วอะค่ะง่ายๆเลยแต่ว่ามันดูแพงขึ้นใช่ไหม sex worker ถ้าแต่ถ้าบอกว่ากะหรี่ปุ๊บ
เป็นเป็นศัพท์
คนจะตกใจอ๋อจะดูต่ำขึ้นมาทันทีใช่เพราะเขาตีตราของเราไว้แล้วอะค่ะ
ถูกอือหือ อืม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 แต่ถ้า sex worker ก็จะแบบ
ดูแพงขึ้นมานิดนึงอ่าใช่
โอ้โหดูแพงขึ้นมานิดนึงดูแพงมาก
ใช่
high-end มาก อันนี้อยากรู้จริงๆน้องคือหนึ่งในอาชีพนั้นไหม
ใช่ค่ะหนูทำอาชีพนั้นเลย ทำได้มาสี่ห้าห้าหกปีได้แล้วค่ะ
นี่คือน้องกล้าเปิดตัวกับอาชีพนี้ด้วยกับที่ตัวเองทำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูมาประกวดกอง แอล จี บี ที ครั้งเนี้ยหนูตั้งใจที่จะมา พูดในเรื่องของอาชีพ Sex worker ที่ไม่สามารถมาประกวดอะไรได้เลยทั้งๆที่บางคนเขาอาจจะแบบใฝ่ฝันที่เขาอยากจะเป็นนางงามอยากจะทำอาชีพ
อือหือ ถูกสวยๆสร้างภาพ
ใช่แต่เขา ถูกแล้วความจริงแล้วอ่ะกะหรี่เนี่ย ไปประกวดนางงามก็เยอะแต่เขาเก็บโปรไฟล์ตรงนั้นเอาไว้เพื่อสร้างโปรไฟล์ใช่เพื่ออะไรเพราะเขาอยากประกวดแต่เขาไม่สามารถเอาอาชีพเนี้ยออกมาพูดได้
มีเกรด แล้วเอาอาชีพนี้ออกมาพูดโดยเวทีแบบเนี้ย
นึกออกไหมคะ ค่ะ
ไม่กลัวจะมีผลกระทบอะไรกับตัวอลิสมั่งหรอ
สำหรับหนูหนูคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของหนูอะค่ะและหนูตั้งใจที่จะมาพูดตรงนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนยอมรับอาชีพนี้มากขึ้น
อ่ะด้วยอาชีพนี้จริงๆอ่ะจากที่คนจากสายตาคนที่เขามองที่เขาเริ่มรู้จักว่าน้องคือทำอาชีพนี้ปุ๊บ
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับคนที่เขามองเราทำอาชีพนี้บ้าง
สำหรับหนูอะหนูเฉยๆมากเลยสำหรับตัวหนูนะใครจะมองหนูยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าหนูทำตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นความชอบของหนูด้วย
ไม่กลัวเหรอ เฮ้ยนี่ขายตัว
ไม่กลัวว่าหนูเพราะใครถามหนูว่าทำงานอะไรหนูก็บอกหนูเป็นกะหรี่ค่ะหนูพูดเลยหนูเป็นกะหรี่หนูไม่เคยแอ๊บแบบอ๋อไม่ไม่ค่ะหนูเป็นกะหรี่ค่ะ
ข้อดีข้อเสียของการเข้าวงการเป็น sex worker ให้ดูมีพลังนิดนึง
อือหือ ข้อดีเหรอคะก็มันสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่หนูได้มา ไม่เคยลำบาก
อือหือ
แล้วก็หนูใช้เงินหนูอยากจะซื้ออะไรอยากจะกินอะไรเราได้กินมันมันเหมือนการที่แบบมันเป็นเหมือนเหมือนหาเงินง่ายเหมือนที่ใครบอกว่ามันเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายเนาะยกขาเดี๋ยวก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันมันเหนื่อยมากนะคะ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปโดนผู้ชายตีบ้างอย่างเงี้ย
อืมอืม
ข้อเสียเนี่ยเนี่ยหนูพูดเลยข้อเสียคือการที่เวลาเราโดนทำร้ายร่างกายเวลาเราไปแจ้งตำรวจเราแจ้งเราก็ถูกจับ
อืม
เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีถูกกฎเราเราเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
นะคะแล้วทีเนี้ยผมพอเราไปแจ้งความก็ไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรแล้วเราโดนทำร้ายอ่ะ
อืมอืมอืม
นึกออกไหมคะทีนี้แขกก็ลอยตัวไป
อืม อ
อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นข้อืเสียที่แบบ
ม
แล้วก็เอ่อเรื่องกฎหมายเนี่ยแหละมันมันเป็นอะไรที่แบบ นิดนึงอะค่ะ ควรให้เรานิดนึงเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนเหมือนกัน
อืม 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 อืม
ค่ะ
จะสู้ไปอีกนานแค่ไหน
สำหรับหนูอะหนูว่าคนไทยก็รู้อยู่แล้วอะค่ะกะหรี่มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเลิกก่อนวางก่อนไว้จริยาบรรณศีลธรรมอะไรเอาวางเอาไว้ก่อนถ้าแบบตราบใดคุณชักว่าวอยู่คุณวางไว้ก่อน ถ้าตราบใดคุณไปเย็ดกับคนอื่นอยู่มีอะไรกันกับคนอื่นอยู่ซื้อกินก็แล้วแต่ ไม่ต้องพูดนะคะรัฐบาลทั้งหลายไม่ต้องพูดเลยว่าคุณไม่เคยซื้อ ไม่เคยใช้บริการ หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ายังไงทุกคนก็ต้องซื้อบริการถ้าคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณจะปลดปล่อยยังไงคะถูกไหมมันมีข้อดีตรงนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งคุณมีครอบครัวอย่างเงี้ย
ถูก
เมียคุณไม่สามารถรองรับอารมณ์คุณได้คุณก็ไปหาซื้อกินก็แค่นั้นครอบครัวคุณก็ยังอยู่
อืม
มันมันไม่ได้ทำให้ครอบครัวคุณแตกแยกหรืออะไรมันทำให้ครอบครัวคุณอยู่ดีด้วยซ้ำอือฮึสำหรับหนูก็อาชีพเนี้ยมันมันมันคือที่แบบสุดแล้วอะสำหรับหนูนะคือมัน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 ตอกย้ำอะไรได้หลายๆอย่าง
อื ม มันจะไปได้นานเหรอครับอาชีพนี้
มันก็อยู่ได้ตลอดไปอะค่ะหนูว่าสำหรับหนูนะเพราะว่าออนไลน์เราก็มีออนไลน์เพราะหนูก็ทำเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนกันถ้าเมืองไทยทำถูกกฎหมายจดเอ่อเรื่องกฎหมายถูกต้องเว็บไซต์ที่เมืองไทยอะเราสามารถทำเป็นเว็บไซต์เพื่อให้เอ่อ sex worker ทุกคนนะคะได้โพสต์ขายไปเลยให้เห็นไปเลยว่าเอ่อมีคนนี้คนนี้คนนี้เราจะได้ไม่ต้องมายืนกองกันเหมือนแบบตามถนนที่เราเห็นอะ
อ่ะอย่างสาวสองที่ทำอาชีพแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่
ก็ไม่ใช่คนดีส่วนมากก็จะหลอกแขกตามพัทยาที่มีข่าวออกมามากมายเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับสังคมว่าจริงๆคือมันไม่ใช่
ถูก เขาตีตาใช่ ใช่ ใช่ คืออยากจะบอกว่า มันทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร คุณจะทำงานอะไร มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะเวลาใครทำผิดเจาะจงไปเลยค่ะคนเดียว อย่าเหมารวม ถ้าสมมติคุณด่าคนนึงอย่างเงี้ยแล้วเขามีอาชีพการงานที่ดีเป็นมั่นคงอย่างเงี้ยแต่คุณด่าตีตารวมเขาไปอ่ะเขาก็เอาเขาก็สะดุ้งเหมือนกัน บางทีก็คือถ้าใครทำผิด ก็เจาะจงไปเลย ว่าคุณทำผิด คนนี้ทำผิด
ก็เหมือนกับการที่ว่าเราทำงานบริษัทนี้แล้วเรามีปัญหาเราทำตัวไม่ดีก็แค่ด่าแค่ตัวเราอย่าไปด่าเหมารวมบริษัทใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่อ่าอย่างเนี้ยค่ะมาถ่ายรายการอย่างเงี้ยถ้าสมมติหนูทำผิดด่าแค่หนูอย่าถ่ายด่าอย่าด่ารายการด่าหนูอย่างเงี้ยค่ะ
ด่ารายการได้นะถ้าเรตติ้งดีไม่ใช่
<laughs>
โอเคเคยหลงรักแขกไหมอะไรเงี้ยมันจะต้องมีอยู่แล้ว
ไม่มีใครไม่เคยเพราะว่าแขกจะมาหาเราบ่อยคนเดียวอย่างเงี้ยเขาจะมาหาเราทุกอาทิตย์ให้เราไปหาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราคือมันคือ
อืม อื ม
happy ทั้งสองฝ่ายค่ะแม่
เราไม่คิดที่จะหยุดเพื่อคนคนนั้นหรอ
เขาไม่เขาไม่ได้ต้องการเราแบบเป็น
อ๋อ
feel แฟนแบบนั้นไงคะแม่แต่ว่าเวลาเรา take care ลูกค้าเราก็คือทุกอย่างเราก็เออเราไม่ได้รีบเราไม่ได้เร่งเราก็เป็นแบบ feel เรื่อยไปอย่างเงี้ยค่ะ
รู้จักไหมคำว่าไม่รีบและไม่เร่ง
ใช่ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆแต่เงินต้องมาก่อนนะคะนั่นแหละทีเนี้ยมันเหมือนพอเราเหมือนเราเริ่มรักผู้ชายไงแม่เราก็มโนทีเนี้ยกระเทยเท่ากับมโน
ก็เป็น ก็เป็นปกตินะ
ใช่พอผู้ชายเรียกเราไปทุกอาทิตย์นะแม่เงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วก็เรียกเราไปทุกอาทิตย์เออแล้วเป็นเวลาเป็นปีนะแม่อย่างเงี้ย
กระเทย อืม เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่มีใครเรียกกูมั่งเนี่ย
หนูไม่ได้สวยนะแม่แต่เรื่องบนเตียงหนูก็อืมอยู่นะ
เออ จึ้งนะคะจึ้งนะคะ
นั่นแหละ
แล้วอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องการขึ้นประกวดมั่งดีกว่า
ค่ะ
อ่าเวที แอล จี บี ที เนาะที่จะขึ้นประกวดเนี่ยอะไรเป็นใบเบิกทางที่จะให้เราขึ้นไปประกวด
ค่ะ ความชอบ
ใคร แล้วใครเป็นคนแนะนำไปเวทีนี้
อ๋อเวทีนี้ก็มีเป็นโนค่ะ
อ๋อคนที่ได้
อ่ามี แอล จี บีที ก่อนหน้านี้ค่ะใช
ก่อนหน้านี้อืม่เป็นพี่เลี้ยงประจำตัวเราเลย
ไม่ค่ะคือรู้จักกันเมื่อประกวดตอนเวทีอื่น
สายเดียวกันสายประกวดฟาดฟาดกันมาทุกเวทีประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ สายประกวดเหมือนกัน ใช่แล้วเราเป็นคนชอบประกวดชอบแบบ
อืม
ชอบเอ่อเดินแบบเราเราเป็น feel แบบคนสูงอะเนาะเราก็อยากเดินแบบอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้แบบสวยเหมือนแบบพิมพ์นิยมที่เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่
ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยแบบอืมหนูก็เลยลองมาอีกทีนึงอะลองดูแล้วเวทีเอ่อเวทีนี้เขาเปิดโอกาสให้กับทุกอาชีพทุกเพศทุกวัย แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนแบบอ่ะเอาวะแล้วยิ่งช่วงเนี้ยโควิดนั่นแหละค่ะมันเลยทำให้หนูเห็นหลายๆอย่างที่ว่าหนูต้องออกมาหนูต้องมาพูด
เวทีนี้แก่ๆอย่างแม่ไปได้ไหมอะ
อ่าน่าว่าน่าจะได้นะคะเราเราศึกษา
ที่เป็นโนใช่ไหม
เรามั่นใจค่ะเราต้องมั่นใจต่อให้เราจะอายุเยอะหรือว่ายังไงเราก็มีความสวยเราต้องมั่นใจ
โอเคแล้วยังไม่อยากรู้ว่า เตรียมตัวอะไรที่ไป <laughs> เตรียมตัวอะไรที่ไปฟาดเวทีนี้บ้างเตรียมตัวยังไง
เอ่อเตรียมตัวเหรอคะก็ทำตัวเองให้สบายเราก็แค่ ออกมาขับเคลื่อนเรื่องสังคมเรื่องที่เราจะทำนั่นก็คือเรื่อง sex worker ที่หนูมานี่หนูตั้งใจที่จะมาแบบ
มันก็เป็นตัวตนของเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หนูตั้งใจที่จะมาทำเพื่อ sex worker ทุกคน
อือหือ
หนูอยากให้ทุกอย่างมันถูกกฎหมายและให้ทุกอย่างกล้าที่จะยอมรับเราในอาชีพของเรา คือมันเป็นอาชีพที่แบบทุกคนก็รู้อยู่แล้วรู้อยู่เต็มอก
อันนี้อยากรู้จริงๆอันนี้อันนี้ความรู้สึกของแม่นะว่า
ค่ะ
ระหว่างของอลิส
ค่ะ
อลิสคือสาวสองเนาะ
ค่ะ
แล้วกับผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยเคยโดนเปรียบเทียบไหม
อ่าถ้าถ้าจะถามเรื่องสำหรับสาวสองก็คงต้องเป็นสาวสองที่แปลงเพศแล้ว
อือหือ
มันก็จะมีเปรียบเทียบถ้าเอาแบบนั้นไปเอาแบบมีของจริงไม่ดีกว่าหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แต่อย่างของหนูเนี่ยผู้ชายที่เขามาเขาชอบกินงู
อื
รสนิยมทางเพศก็ส่วนหนึ่ง
ม ต่างกัน
ใช่ผู้ชายบางคนเขาชอบกินงูแล้วเราเป็นคนที่เราก็มีงูแล้วเราชอบชอบให้ให้ชอบให้ป้อนงู
อืม โอเค มึงอยากกินก็กินไปสิ
เออเราก็ชอบป้อนงูอยู่แล้วไงแม่นึกออกไหม
เออมึงอยากกินก็กินไปเออ่
ใช นั่นแหละค่ะมันก็คือความชอบส่วนหนึ่งมันก็คือความชอบทางเพศที่มัน
อืม
ใครจะชอบแบบไหนก็ได้
ใช่
มันมีทั้งอ่าเอาดออย่างเงี้ยก็มีนึกออกไหมคะแม่ใช่มันก็แบบ
อืมอืมอืม
คนอยากกินจิ๋มจริงๆก็มีบางทีเขาเอางูกับจิ๋มไปด้วยกันก็ยังมีมันมีหลายรูปแบบบางคนเขาก็ชอบอย่างเดียวเขาก็แต่บางอยู่ดีๆพอเหมือนแบบอ๋อ
อืม ก็เล่นไป
ฉันก็เจอมาทุกวันอย่างต่างชาติเขาเจอเขาอยากลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าอย่างเงี้ยอลิสก็ไม่ได้คิดจะแบบว่าต้องแทนไปเป็นผู้หญิงเพื่อจะไปแข่ง
ไม่ไม่หนูไม่ได้ต้องการที่จะเป็นผู้หญิงหนูไม่ได้ต้องการที่แบบจะตัดเพื่อเป็นผู้หญิง
เพื่อจะต้องมีกี
หนูต้องการที่เป็นแบบเนี้ยหนูต้องการที่เป็นแบบเนี้ย
ก็คือตัวตนของฉัน
ใช่ก็หนูต้องการแบบเนี้ยเพราะยังไงต่อให้หนูแปลงเพศอ่ะหนูถามหน่อยมองหนึ่งกิโลเขาก็รู้ว่าหนูเป็นตุ๊ด ถูกไหมคะใช่เพราะฉะนั้นเพื่ออะไร
ถูก ถูก ที่รู้มาว่ามีกฎหมายผลักดันหนังโป๊รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
มันก็พูดมันก็คล้ายๆกับกะหรี่เลยค่ะแม่เหมือนกันเลยคือหนูถามหน่อยใครไม่ดูอะใครไม่ดูดูไหม
อ่า ดูไหม ดูไหม
ดูไหมดูดูหมดนี่หนูยังดูเลยเวลาหนูมีอารมณ์หนูก็ทำของตัวเองให้มันเสร็จ เอาเราอารมณ์กับใครไม่ได้เนี่ยดูสิทำไมถึงมีเนี่ยข่มขืนเนี่ยเพราะอะไรเขาเงียนไงคะมันก็คือง่ายๆเลยก็แค่ดูหนังโป๊ มันแค่หนังโป๊มันก็ไม่ต่างจากอะไรจากหนังหนังน้ำเน่าเมืองไทยที่ตบกันแย่งผัวแย่งเมียน่ะไม่ต่างกันอย่ามาพูดค่ะศีลธรรมหายไปก่อนหายไปก่อนถ้ายังสร้างละครกันแบบนี้อยู่มันไม่ต่างกันเขา
แรง
คืออะไรถามหน่อยหนังโป๊เขาดูในห้องตัวเองค่ะเขาไม่ได้ไปยืนดูข้างนอกค่ะที่จะแบบอืม
เออพูดถึงเรื่องยืนนอกที่ที่มีข่าวหลายๆข่าวที่ว่าช่วยเหลือตัวเองตามนู่นนี่นั่นเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะมันก็ คือมันเป็นความชอบแม่มันคือความชอบรสนิยมเขาอาจจะแบบชอบอะไรตื่นเต้นแม่หนูยังเคยเลยในปั๊มน้ำมันความอยากลองเหมือนคนอื่นแม่
อันนี้คือรสนิยม ชอบโชว์ คุณพระ
หนูก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่พอพอไปแล้วก็คือหนูไม่ได้ชอบเพราะมันตื่นเต้นมากแม่ออกมาเจอรถตำรวจอย่างเงี้ยเอา แม่เอาอะไรก่อนจะเอาเงินหรือจะเอาตำรวจหรือจะไปยังไงงง
คือเป็นคนที่แบบว่า ก็แค่ไปเรียนรู้ลองดูว่าครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงแต่พอสุดท้ายแบบฉันไม่ชอบมันไม่ใช่
ใช่ ใช่
feel ฉัน
แล้วเราทำงานตรงนี้ไงแม่เราต้องทำให้ได้ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ
จริงโอ้โอ้โอ้ใช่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 
ใช่มันก็คือตามนั้นแต่ถ้าเราไม่ได้เราก็บอกไม่ได้แค่นั้นเอง
แล้วพอทำอาชีพเนี้ยสองสามปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด เป็นยังไงบ้าง
ล้มเหลวค่ะรัฐบาลล้มเหลวพินาศย่อยยับ
เดี๋ยวกันสิ แม่พูดถึงอาชีพหนูไม่ได้พูดถึงรัฐบาล
ใช่ก็นั่นแหละมันโยงมาถึงอาชีพหนูเพราะว่า
อ่าโอเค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 
คือหนูอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ไปยืนตามถนนเนาะอย่างเคอร์ฟิวอย่างเงี้ยปิดไม่ให้ออกอย่างเงี้ยแล้ว กะหรี่ทั้งหลายอะค่ะเขาไม่มีที่ทำมาหากินนะคะโควิดเงินเยียวยาก็ไม่ได้คุณเอาเงินไปไหนคะเงินพวกฉันน่ะคุณเอาเงินไปไหนเพราะพวกฉันไม่ได้กดเงินรับเงินเยียวยา เงินหมดได้ยังไงคะ นึกออกไหมคะเงินเยียวยาก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอาชีพมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
อืม แต่จริงๆอ่ะอันนี้บอกตรงนะเคยเห็นนะแถวถนนราชดำเนิน
อือหือนั่นนะคะ
นั่นคือกลางวันเลยนะ คือเห็นอันนี้เห็นจริงๆคือ
ตอนนี้มัน มันกลางคืนมันไม่ได้แล้วไงแม่
คือเห็นแบบว่าบอกเลยตอนนั้นจะรอรถตู้ไปต่างจังหวัดไปยืนเถอะคือรู้เลยว่าผู้หญิงที่นั่ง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 เนี่ยคือแบบว่าอืมแล้วก็จะเห็นแบบผู้ชายเดินมาคุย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 อันนี้บอกเลยว่านี่คือแบบ ก็เห็นใจเขานะเห็นใจเขามาก
คือ ด้วยความที่บางคนเขาไม่ได้เรียนมาสูงนะคะแม่เขาก็เลยเหมือนทางเลือกสุดท้ายจริงๆมันมันมันง่ายต่อการหาเงินถามว่าหนูว่าง่ายไหมง่ายนะแต่ถ้าคุณไม่สวยลูกค้าก็ไม่ซื้อนะคะจำเอาไว้ ถ้าไม่สวยลูกค้าก็ไม่ซื้อ
ถ้าไม่สวยลูกค้าก็ไม่ซื้อ
เพราะว่าเราขายความสวยลูกค้ามาซื้อความสวยของเราอันดับแรก first impression เนาะทีเนี้ยมันพอมันไม่ได้ออกมายืนแล้วตอนเนี้ยพอมันเปิดปุ๊บมันเปิดปกติพี่แม่เชื่อไหมโอ้โหกะหรี่อ่ะยืนเรียงตามถนนสุขุมวิท โอ้โหจนวันนั้นหนูเดินผ่านหนูแบบโอ้ตายแล้วดีนะที่หนูไม่ได้มายืนแบบนี้ หนูก็เลยแบบโอ้ถ้าฉันยืนนะโอ้แม่เหมือนประกวดนางงามคัดนางงามนี้เลยค่ะนางนพมาศอย่างเงี้ย
อืม
ใครมงก็ได้แขกไปแล้วก็เธอยืนเรียงแล้วแต่ละคนก็มีแต่สวยๆหนูถึงบอกไงว่าการบริหารมันสำคัญกับอาชีพเราด้วยมันสำคัญกับเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าก็ไม่มีเงินมาซื้อเรา
อืม แล้วถ้าอย่างเงี้ยจะต้องแบบผลักดันตัวเองขนาดไหนอ่ะเพื่อที่จะแบบเฮ้ยให้เขายอมรับ
ส่วน ส่วนตัวหนูอ่ะหนูหนูหนูว่าเขาไม่มีใครสนใจพวกหนูดีกว่า นึกออกไหมคะเพราะว่ามึงก็คือแค่แค่กะหรี่อย่างเงี้ยคือมันคำเนี้ยมัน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 เหยียดเรามาตั้งแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่อย่าลืมนะกะหรี่นี่แหละที่ทำให้มีชื่อเสียงประเทศไทย
อืมอืม
กะหรี่นี่แหละที่ทำให้มีเงินกองเข้ามาในประเทศไทย ทุกอย่างกะหรี่เขามีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ยุคไหน
อืม
อืมเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
เอาเศรษฐกิจที่ดีเงินที่ดีภาษี ทุกอย่างเขาเราเสี่ยงทุกคนนะ
คือคือเหมือนว่าอันเนี้ยคือจะบอกว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงกว่ากับอาชีพอื่น
เสี่ยงกับทุกอาชีพเลยหนูพูดเลย
ที่ที่ในการเรียกเงินเข้ามันออกมาได้ก่อน
เวลากะหรี่โดนฆ่าตายไม่มีข่าวนะแม่
อืม
<laughs> กะหรี่ด้วยกันเขาจะรู้ว่าใครโดนฆ่าตายโดนตายยังไงแต่ว่าแล้วไงอ่ะ
ใช่ ก็เงียบ
เพราะว่ากะหรี่ไงค่ะคำว่าแค่ว่ากะหรี่อ่ะมันเลยแบบอุ๊ยบางทีอ่ะฉันก็เป็นคนคนหนึ่งเอง
สมมุติว่าถ้าเกิดได้มง
อือหือ
กับเวที แอล จี บี ที เนี่ย
ค่ะ
อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก
ไปนั่นกันเลยค่ะไปหาลุงตู่ไปหาลุงให้แก้กฎหมายเดี๋ยวนั้น
แล้วเขาจะผลักดันเหรอ
หนู หนูไม่ได้ต้องการให้เขาผลักดันหนูต้องการให้เขาแค่แก้กฎหมายแม่แค่แก้กฎหมายทุกอย่างมันจะครอบคลุมเราได้หมดเลยนะสิทธิต่างๆ
เพราะจริงๆแล้วพี่มองว่าอาชีพนี้คือแบบมันสู้เยอะนะหลายๆด้าน
แม่มันมันสู้เยอะมากเลยนะเอาใครจะรู้ว่าหนูโดนผู้ชายตีอย่างเงี้ยโดนผู้ชายต่อยอย่างเงี้ยโดนผู้ชายหลอกให้ไปหาอย่างเงี้ยแม่ค่ารถหมื่นบาทอย่างเงี้ยตอนหนูอยู่ญี่ปุ่นนะมันเจออะไรอะไรหลายๆอย่างที่แบบโดนมีดจี้คออย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันก็มีทุกรูปแบบเราถึงบอกไงว่าคุณไม่รู้หรอกคุณบอกว่างานสบายมันสบายก็จริงแต่เวลาทำงานมันไม่ได้สบายจริงๆคุณจะเจออะไรกับบ้างคุณก็ไม่รู้หรอกอยู่ดีๆลูกค้าเอาไปฆ่ากระเทยโดนฆ่าโยนลงมาจากตึกหนูเห็นคนที่แบบโดนอย่างเงี้ยหนูรู้สึกแบบโอ๊ยเศร้าใจอ่ะ
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะต้องถึงคิวตัวเองบ้าง
ก็อืมสำหรับหนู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 เป็นคนเลือกแขกหนูก็เลยแบบหนูก็ safe พอสมควรเหมือนกันหนูก็ไม่ไม่ได้กลัวอะไรมาก
ในการ save นี่เป็นเพราะประสบการณ์หรอปะ
ใช่ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็การเจอลูกค้าหลายๆรูปแบบด้วยเราเราสามารถเลือกลูกค้าได้ว่าเราจะไปไม่ไปบางทีลูกค้าซาดิสอย่างเงี้ยมันก็อันตราย
อืม งั้นแสดงว่ามันมันสะสมมาจากประสบการณ์
ก็ใช่มันมันเจอลูกค้าที่แบบไม่ดีด้วยดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่กว่าเราจะเก่งเก่งได้ขนาดเนี้ยเราก็ต้องเจอมาหลายๆรูปแบบสิ
โอ้โหเยอะค่ะต้องบอกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กแบบผู้ชายสองคนบ้างเรื่องโซ่แส้มัดมือมัดเท้าอย่างเงี้ยหนูไม่ให้มัดมือเด็ดขาดหนูหนูกลัวที่สุดคือการมัดมือเรามัดเท้าเราไม่ให้เราดิ้นไปไหน
ไม่แพงนะ
อืมไม่เป็นไรค่ะเราไม่ happy เราไม่ได้ชอบแบบนิสรสนิยมจะแบบอ๋อรุนแรงกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ใช่
อืม
อืมหายไปก่อนเลยใครจะมามัดมือหนูหายไปก่อนเพราะว่ามือหนูนี่แหละสู้ได้อย่างน้อยเราได้สู้แม่เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างถ้าโดนล็อกไปแล้วทำไงอะคะพ่อแม่เราก็ยังอยู่
อืม เคยมีไหมอ่ะกับคนที่เข้าใจว่าหนูเป็นผู้หญิง
ถ้าต่างประเทศอะเขาจะคิดว่าหนูเป็นรัสเซีย
อ่ะ
เป็นผู้หญิงรัสเซียก็เคยมีแต่หนูจะบอกแขกตลอดว่าหนูไม่ใช่ผู้หญิงนะหนูบอกก่อนเลยรับได้ก็คือจบรับไม่ได้ก็คือก็ไปใช่หนูหนูไม่อยากมีปัญหาเพราะหนูเป็นคนไม่ชอบมีปัญหากับผู้ชายเวลาแบบไปโรงแรมไปอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากเจอไม่อยากเจอเหตุการณ์ที่มันแบบรู้สึกไม่ดี
พอถึงปุ๊บมันไม่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ อ๋อบางทีอ๋อมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คิดว่ารู้เพราะว่าเป็นฝรั่งก็น่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูก็บอกอยู่ว่าเออเราเป็นแบบลุกลับได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็คิดว่าเขาเข้าใจแต่พอไปถึงเอ้า เอ้าเป็นกระเทยอ่ะอย่าได้บอยอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อ่ะเราก็ตกใจเหมือนกันเขาก็ตกใจอ๋อเราก็เลยแบบอ๋อแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมันเราก็ถือว่าโชคดีแต่แบบ
อืมอ้าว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 โอเคโอเค
ใช่ แต่หนูก็คือโดนต่อยมาก็เคยโดนมาแล้วนะจ๊ะ
เอาจริงเหรอ
ว้ายสิงคโปร์เลย
อ้าวถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยรุนแรงสุดที่โดนทำมาคืออะไร
อืม รุนแรงสุดก็ตีหนูนี่ไงคะ
เอาจริงเหรอ
ตีหนูติดกับไอ้นี่ตู้เลย เจอหนูก็โดดถีบไปเลยทีหนึ่งก็นั่นแหละที่หนูบอกว่าหนูมีปัญหาแค่ครั้งนั้นแหละครั้งเดียวมันจึงตึงตราตึงใจสู้มาสู้กลับไม่โกง
หรอ
นั่นแหละหนูจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะ อาชีพเนี้ยมันต้องเจออะไรหลายอย่าง อยู่ดีๆมีเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยทำไง
ถ้าวันหนึ่งถ้ามีโอกาสที่จะแบบให้เลือกย้อนกลับไปได้ให้เปลี่ยนเป็นคนปกติทำงานดีๆเงี้ยทำไหม
อ่าฮะ หนูก็เป็นคนปกตินะแม่ ตอนนี้หนูก็เป็นคนปกติ ฉันคือคนปกติ
รู้ว่าปกติอะแต่อยากรู้ว่าเป็นไปได้ไหมที่แบบว่า
อืม
กลับมาทำอาชีพแบบที่ทุกคนยอมรับ
แม่หนูยังคิดเลยนะว่าหนูจะไปขายของดีไหมเนี่ยแล้วอาชีพที่มันได้เงินขนาดเนี้ยหนูยังแต่ว่าสำหรับหนูว่าหนูว่าอาชีพนั้นดีแล้วสำหรับหนูนะเพราะว่าหนูหนูชอบอยู่แล้วด้วย มันเป็นคือความชอบของเราด้วย
ตรงความชอบคืออะไรกับอาชีพนี้
เรื่องเซ็กเรื่องผู้ชายเรื่องฝรั่งหนูชอบอยู่แล้ว
เซ็กผู้ชายฝรั่งแต่งตัว
อ่าใช่ส่วนหนึ่งเราอยากรู้ว่าความสวยของเรามีราคาแค่ไหน
จะสอนกับรุ่นน้องที่กำลังจะเข้าวงการเนี่ยอยากสอนอะไร
อ๋อ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เชิญชวนมาเป็นกะหรี่นะแต่แบบอยากฝากเอาไว้ถ้าจะทำคิดให้ดีดูให้ดีแล้วก็คิดให้มันดีๆว่าเราอยากเป็นอะไรกันแน่แล้วเราก็ทำยอมทำงานได้เงินเดือนสองหมื่นแต่เราเก็บเงินไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเพื่อวันหนึ่งที่เราจะมีเงินก้อนมันก็มีเงินได้เหมือนกันทุกคน
ถูก
แต่ความมั่นคงออฟฟิศมีดีกว่าเยอะ
อือหือ
อย่างหนูเป็นกะหรี่หนูอยากได้บ้านออฟฟิศอยากได้บ้านสองคนอยากได้บ้านเหมือนกันมีทุกอย่างเอกสารพร้อมได้บ้านแต่ผ่อน
อืม
อันเนี้ย
เงินสด
ไม่มีอาชีพรองรับไม่สามารถมีบ้านได้
อืม
ประกันสังคมประกันชีวิตเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะอะไรเพราะอาชีพเราไม่รองรับเงินเยียวยาของรัฐบาลเราก็ไม่เคยได้นะเพราะว่ามันไม่มีอาชีพให้หนูเลือกมันไม่มีอาชีพให้หนูเลือกหนูจะเลือกตรงไหนล่ะคะ
อื่น
อื่นๆเหรอคะแล้วก็พิมพ์ไปกะหรี่อย่างเงี้ยเหรอคะจริงใช่ไหมล่ะแม่เงินเยียวยาหนูก็ไม่ได้สนใจนะความจริงแปะหนูไม่ได้สนใจหรอกหนูก็อยากได้ให้คนอื่นเหมือนกันหนูก็อยากให้คนที่เขาแบบเดือดร้อนกว่าเราอย่างเงี้ยเขาก็มี
ๆโอ้ ยกะหรี่สวยงามมากเสียสละให้บุคคลประชาชนทั่วไป
อ๋อแม่หนูยกเลิกมาแล้วนะหนูกดแล้วหนูกดแล้วนะแต่ว่าเราคิดว่ามันมีคนที่ลำบากกว่าเรามันมีอยู่แล้ว
อ่า อืมเห็นป่ะ ถูก
คนเนี่ยขอทานต่างๆคนที่แบบอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยรัฐบาลอ่ะเขาเอาเงินไปให้ตอนไหน
อือหือ
เราไม่เห็นค่ะ
อืม
จริงเราไม่เห็นเพราะขนาดเรายังไม่ได้เงินคุณยังมาบอกว่าเรากินเงินคุณฉันไม่ได้กินเงินคุณคุณกินเงินฉันเพราะฉันจ่ายภาษีค่ะ
โอเคครับ
ฉัน
<laughs> รายการของเราวันนี้เรามีโอกาสได้เปิดของ Sex Worker แล้วเนาะว่าประวัติเขาเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ได้มาง่ายๆเนาะอะไรเงี้ยอยากจะอยากมีอะไรในใจที่อยากจะพูดถึง กับสังคมหรือสิ่งที่เราน้อยใจอยู่ตอนเนี้ยอยากจะบอกไหมเพราะเป็นผู้ชายจริง
ส่วนตัวหนูอะหนูถ้าสำหรับหนูเลยนะพูดแบบไม่ต้องไม่ต้องแอปไม่ต้องนี่นะ
ๆอืมอืม
โอ๊ยจะได้ไม่ได้ก็ช่างแม่งเพราะว่าหนูยังไงหนูก็ต้องขายหีเหมือนเดิม
อืม
นึกออกไหมเพราะเราก็โอ๊ยช่างมันเถอะแต่หนูมาพูดออกมาพูดเพื่อคนอื่นที่เขาแบบเดือดร้อนแบบเดือดร้อนสุดๆจริงๆใช่หนูต้องการมาพูดตรงนี้เพราะว่าบางคนเขาแบบเขาไม่กล้าพูดอาชีพผู้ชายผู้หญิงทอมเอยอะไรเอยที่เขารับรับทำงานแบบเนี้ยเขาก็ไม่ไม่น่ากล้ามาพูดอ่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจ
กระบอกเสียง อืม
แต่คือบางทีมันก็ต้องแบบเห็นอกเห็นใจเพราะว่าเขาก็เสียเงินภาษีเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เงินภาษีที่เราจ่ายไปเราต้องการคุ้มครองเรา
อืม
คือเงินภาษีเราให้ตำรวจไปเราจ้างเขาทำงานให้เราเขาทำอะไรคะมาจับเราเอ้ยคืออะไรถามก่อนมาจับหนูไม่เท่าไหร่มาจับไม่ให้หนูเสียค่าปรับแม่
กูก็จ่ายมึงแล้วมึงจะมาปรับกูอีกเหรอ
อืมโดนค่าปรับด้วยทั้งที่เราเป็นคนจ้างงานให้เขาทำ
ลึกซึ้งมากลึกซึ้งมากอืม
จริง จริง แล้วเท่าไหร่พันหนึ่งแล้วถามว่าขายฉี่ได้ไหมไม่ได้วันนั้นก็คือโดนจับอยู่อย่างนั้นตำรวจไม่ให้เราไปตำรวจก็นะอืม
อืม อืม อืม
หนูก็เลยแบบโอ๊ยเนี่ยอย่างเงี้ยแม้เราถูกกดขี่อยู่นึกออกไหมคะถ้าเราถูกกฎหมายตำรวจทำอะไรเราไม่ได้
อลิสอ่าอยากให้ฝากเวที แอล จี บี ที หน่อยว่าเป็นเวทีที่สง่างามขนาดไหนอะไรยังไงลองพูดให้ฟังหน่อย
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับการประกวดเอ่อ Miss แอล จี บี ที Thailand เอ่อสองพันยี่สิบสอง ที่จะกำลังจะประกวดเร็วๆนี้นะคะหกกุมภาพันธ์ฝากไว้ด้วยนะคะกับเวที แอล จี บี ที นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรคุณจะทำอาชีพอะไรคุณก็สามารถมาประกวดได้ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะกับการประกวด
อืมโอเควันนี้เราได้รู้ถึงแล้วว่าอ่าอาชีพของ Sex worker เป็นยังไงต้องเจออะไรบ้างรูปแบบไหนบ้างแล้วเขาต้องการสิทธิอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่ดูแลสวัสดิภาพเขาช่วงบั้นปลายชีวิตบ้างเนาะจุดเปลี่ยนในวันนั้นทำให้มีเราในวันนี้กว่าจะมาเป็น U วันนี้รายการกว่าจะอยู่ขอบคุณน้องอลิสมากนะขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
Figured I would say something, passing the time. If you come on over here, we could be on the same side.